คาถาปลดหนี้ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด คาถาปลดหนี้เร่งให้มีสินมีทรัพย์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ใครที่มีหนี้ ใครที่ไม่มีโชคลาภ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ใครอยากจะมีทรัพย์รวยโชค ลองท่องคาถานี้ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ก่อนท่องระลึกถึงพระเดชพระคุณของหลวงปู่ทวด แล้วตั้งนะโม 3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ โดยผู้สวดพระคาถานี้ พึงตั้งใจสวดวันละ 9 จบ 8 จบ ด้วยจิตศรัทธาแรงกล้า สวดต่อเนื่องกันจะทำให้ชีวิตได้พบเจอแต่ความโชคดี ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวดจะช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนให้หมดสิ้นโดยเร็ว